สวัสดีนะครับ ตอนนี้ เราจะเสกเหรียญตัวนี้นะครับ เอาเหรียญนี่นะครับเสกเข้าไปในกระป๋อง ในขวดนะครับ ในขวด เสกเหรียญเข้าขวดนะครับ เวลาเสกก็คือเอาเหรียญวางนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มือตบ ต้องตบแรงๆนะครับ เหรียญมันก็จะเข้าไปในกระป๋อง และในขวดนะครับ ขอเฉลยเลยนะครับ ขอเฉลยเลย ขวดตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กนะครับทำตึงติดกันไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ ตัวเหรียญตัวนี้มันก็จะไปติดกับที่แม่เหล็ก แล้วก็ ในมือของคุณก็จะมีแม่เหล็ก อาจจะเป็นแหวนแม่เหล็ก แต่แหวนแม่เหล็กมันจะแพง แต่อันนี้ครูใช้วิธี อาจารย์ศักดิ์ใช้วิธีลักษณะว่าเอาแม่เหล็กแล้วก็พันด้วยเทปใส นะครับ เทปใส จะพันแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเห็นตรงนี้ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเหรียญนะครับ วางไว้ที่ตรงฝ่ามือนะครับ แล้วก็จะถ่ายคลิประวังมุมกล้องที่เขาจะเห็น อย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็นไม่เห็นเหรียญละนะครับ ไม่เห็นเหรียญแล้วคุณก็วาง นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ตบนะครับตบ มันก็จะเข้าไป เวลาตบเสร็จปุ๊บเนี่ยเหรียญมันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตีออกแล้วก็จะมี แม่เหล็กอยู่ด้านหลังกระเป๋านะครับ หรือบางทีคุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ เล่นแบบนี้ก็คือเอาเหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้มันมาติดอยู่ตรงแหวนนะครับ ให้มาอยู่ตรงแหวนนะครับ เหรียญมาอยู่ที่แหวน นะครับ แต่แล้วเราจะเสกใช่ไหมครับ คุณก็ดึงนิ้วชี้ออกมานิดนึง เหรียญมันก็จะร่วงตกมาเห็นไหมครับ เสกนะฮะดึงออกมา มันก็เท่านั้นนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยาก นะครับ ไอตัวแม่เหล็กพวกนี้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ก็10-20 บาทนะครับ ตัวแม่เหล็ก ที่จะมา แต่ต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับมันก็จะมีเป็นแถวๆ ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อที่อาจารย์ศักดิ์แล้วครับ เม็ดก็20 บาทนะครับ20 บาท ถ้าอย่างแรงหน่อยก็40 บาทนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็มาได้นะครับ อาจารย์สมศักดิ์นะครับ พวกนี้นะครับเป็นมายากลนะครับ เล็กๆน้อยๆไปเล่นให้ลูกดูไปเล่นให้คุณพ่อดูก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ